เรื่องการเบิกจ่ายงบศูนย์อพยพ
อืมอืม
อืม
อะไร
อืม
อืม
ทั้งหลายแล้วก็ประเด็นผู้ว่า
ครับ
อืม
อุบล
อืม
ซึ่งกลับมาอีกครั้งอ่ะเท้าความว่ารอบที่แล้วเนี่ย สสธนา
อืม
สสศรีสะเกษของภูมิใจไทยเนี่ย
อืม
อืม
มีการเปิดประเด็นเอาไว้ด้วยการตั้งกระทู้ถามสด
อืม
อืม
กับรัฐมนตรีธีรรัตน์
อืม
รัฐมนตรีช่วย ว่าจังหวัดอุบลนี่มีปัญหาในการเบิกจ่ายนะ
อืม อืม
ซึ่งวันนั้นท่านรัฐมนตรีก็ตอบกระทู้ด้วยการโทรให้ผู้
อืม
อืม โฟนอิน
ว่า
โฟนอิน
อืม
อ่าโฟนอินเข้ามาแล้วก็ถามว่าตกลงมีปัญหาเบิกจ่ายไหมคะ
อืม
ท่านผู้ว่าบอกว่าไม่มีครับ
เดี๋ยวต้องเล่าอันนี้ก่อนนะก่อนจะไปถึงอันนั้นเอาเอาแบบกติกามารยาทก่อนนะ
ค่ะ
เออเออ
เออ
เออ
อ่าอ่า
เออเออ
ไอการโฟนอินเข้ามาในห้องประชุมเนี่ยอันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะ
ครั้งแรกเลย
เออปรากฏการณ์
ผมเกิด
มันไม่ได้
ใหม่
มาไม่เคยเห็นเลย
เหรอ
แต่ว่า
ว่าอยู่ๆเอ้ยโฟนอินเข้ามา
เหตุการณ์คราวที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าใครติดตามก็จะเห็นเลยนะครับ
เออ อืม
คือเขาตั้งใจจะให้มัน fierce อะ
อืม
อ่าอ่า
ใช่ไหมภาษา
อ่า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 
อ่าอ่า
ตั้งใจ
อ่า
ตั้งใจ
จะให้มัน
ให้
ตั้งใจ
fierce
fierce ให้ fierce อ่า
จะให้แบบเนี่ย
คือบอกเอ้ย
ให้
ได้
ทำ
เท่
คลิป
ทำไมจะต้องไปเสียเวลามาเถียงกันเออไปพูดถึงบุคคลภายนอกก็ถามเลยสิ
เออ เออ เออก็ถามเลยเออ อืม
เปิดไมค์เลยสิใช่ไหม
อืม อืมแต่จริงๆ
อืม
เออ
แล้วเนี่ยตามข้อบังคับเนี่ยแม้กระทั่งคุณโบเนี่ยเป็นคนนอกเนาะ
อืม
คุณโบเวลาจะเข้าไปในกรรมาธิการน่ะ
อืม
อืม
ถ้าคุณโบไม่ได้เป็นกรรมาธิการคุณโบเป็นที่
ค่ะ
อืม
ปรึกษากรรมาธิการอะไรเงี้ยเขาจะต้องมีรายชื่อเลยนะให้ประธานในที่ประชุมอะอนุญาตเสียก่อนให้
อ่า
อืม
นายกนายขนายคอเข้าที่ประชุมเพื่อร่วมชี้แจงใช่เ
ค่ะ แล้วเขาก็จะมีบัตรพิเศษให้ติด
อ่าใช่
พื่อร่วมชี้แจง
อ่า
ใช่
ได้
จริงๆเนี่ยเขาต้องขอประธาน
อ่า อ่า
ขอ
ใช่
อ่า
ประธานว่า
อ่า
จะขอต่อสาย
ใช่
อ่าอ่าอ่า
สมมุตินะถ้าตามมารยาทนะ
อืม
อ่า
จะขอต่อสายถึงผู้ว่า
อืมอืม อืม
อืม
เพื่อให้ผู้ว่าได้ชี้แจง
อืม
ไม่ทราบว่าท่านประธานอนุญาต
อืม อืม
อ่า
หรือไม่
อืม
แสดงว่าประธานไม่ได้อยู่ในสมการ
อืม เออ
ไม่ไม่มี
ของสัปดาห์ที่แล้ว
ก็
เออ
เลย
คือผิดข้อบังคับ
เออ
เออ
อาจจะโบถามตรงๆอ่ะพี่แบท ท่านวันนอร์ทำไมไม่กดปิดไมค์
ผมคิดว่าท่านกำลังงงอยู่
เขาก็ไม่รู้
ว่ามันเกิด
เขา
ด้วยว่า
ขึ้นได้
เขา
ว่ามัน
ยังไง
ไม่รู้คือท่านไม่รู้ว่าโทรศัพท์
คืออยู่ดีๆก็แบบหยิบโทรศัพท์ขึ้น
คือ
มาเนี่ย
มาเลย
วัน
คือ
ผมก็
นั้นน่ะ
ผมเนี่ย
งง
อยู่หน้ากันแบบเนี้ยผมเราเห็นไงว่าเฮ้ยเขากำลังโทรศัพท์กัน
อืม อ๋อท่านอยู่ข้างๆท่านไม่เห็น
แต่ท่านอยู่ข้างๆนี่ท่านก็ไม่เห็นหรอก
แต่วันนั้นเกิดขึ้นเร็วมากนะ
เออ
อ่า
วันนั้นเกิดขึ้นเร็วมาก
เหมือน
คือธนาพูดถึงปั๊บ
อืม
พวกผมอ่ะ คือนี่เขาอยู่สภา
อ่าเราอยู่
อ่า
ผม
ศรีสะเกษ
ผมอยู่ในพื้นที่ ผมก็ดูสดไปพร้อมๆกัน พอพูดถึงปุ๊บ คือมันเกิดขึ้นเร็วมาก
เขาเตรียมกันไว้ตั้งแต่กลางคืนแล้วไง
เออ ผมว่าเผลอๆอ่ะเขาอาจ
อืมน่าจะเป็น
ไม่
จะเตรียมกัน
ไปได้
เพราะว่าถ้าถ้าถ้าจำ
ไว้แล้ว
อืม
ได้เนี่ย ตอนที่ท่านผู้ว่าเข้าโฟนมาเนี่ย ท่านเตรียมสปีชมาเลยเป็นสคริปต์
อืม
อืม
เลย
อ่าอ่ารู้
อืมอืม
เออ
จะกะ
เลยว่า
คือ
จะไล่ยาว
จะต้องพูดรายงานอะไร
เออเออ
เลย
เออ
คือคือผมผมก็
ใช่จะไล่มาตั้งแต่เ
งง
เออ
รื่องการอพยพเลย
ก็มองหน้ากันโทรตอนไหนวะ
เออ
อืม
อ่า
โทรตอนไหนวะ
ซึ่ง
คือโทรเร็วมาก
เขากดเตรียมไว้แล้ว
เออ
ขนาดขนาดเราเป็นสมาชิกเนี่ยครับพี่โบเวลาที่แบบมีเอกสารประกอบเนาะ
อืม
ค่ะ
เขายังต้องขออนุญาตก่อนนะว่าไอ้จะขึ้นจอเนี่ยอ่าต้องให้ประธานดูก่อนหรือในข้อ
ค่ะค่ะอ่า
อืม
บังคับเนี่ยมันก็บอกห้ามเอาเอกสารอะไรขึ้นมาอ่าน
โอเค
อืม
โดยที่ไม่ประธานไม่ได้อนุญาตนะ
คราวนี้คือ อ่ะ ประเด็นผิดข้อบังคับชัดเจนเนาะ
อืม
อืม
แต่คราวนี้ใน ในเนื้อหาก็คือได้คำตอบที่ทำให้ท่านรัฐมนตรีช่วยสบายใจว่า
อืม อืม
เบิกได้ครับแต่เอา
อืม
อืม
เอาคำตอบจริงๆก็คือบอกว่าเบิกได้ทันทีถ้าเป็น
อืม อืม
อ่า ศูนย์ในพื้นที่ภัยพิบัติฉุกเฉิน
อืม อืม
อืม
อ่า และท่านรัฐมนตรีก็สบายใจโอเคนะคะ
อืม อืม
แล้วก็บอกว่าอย่ามาพูดเลื่อนลอย
อย่ามาพูดเลื่อนลอย
เออเออแล้วยังไปบอกท่านธนาว่าพูดเลื่อนลอย
เอออย่ามาพูดเลื่อนลอย
เออ
นะครับ
เออ
ผมยังพอรัฐมนตรีตอบแบบนั้นท่านผู้ว่าตอบแบบนั้นนะครับ ท่านธนาถามเสร็จเนี่ยผมยังถามท่านธนาเลย
ค่ะ
พี่ใหม่จริงๆแล้วมันเบิกได้จริงๆหรือเปล่าวะผมยังไม่แน่ใจเลยนะเพราะผู้ว่าเนี่ยมายืนยัน
อะฮะๆ
แต่ว่า
อืม
ก็ทางพื้นที่เนี่ยเขาบอกเฮ้ยมันเบิกไม่ได้จริงพี่มันมีปัญหาจริงๆ
อืม
เอา
ผมเนี่ยก็เอาไอ้กรรมาธิการเนี่ยครับพอรู้เรื่องนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยนัดนัดมาตั้งแต่ก่อนที่มันจะไปมีการตั้งกระทู้สดถามแล้วพอรู้ว่าเฮ้ยเขาอนุมัติงบไปหนึ่งร้อย
อืม
อืม
ไอ้เราเนี่ยก็ด้วยเจตนาที่ดีว่าอยากที่จะไปติดตามว่าไอ้งบหนึ่งร้อยเนี่ย
อืม
คุณใช้กันไงเพราะเรารู้อยู่แล้วล่ะ
อืม
<laughs> ว่าเดี๋ยวถึงเวลามีงบไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมีปัญหาในเรื่องของการเบิกจ่ายเพราะมันเป็นเรื่องใหม่
อืม อืม อืม
ค่ะ
นะครับก็เลยนัดเข้ามาที่กรรมาธิการอืม
ประประเด็นประเด็นหนึ่งประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะอยากจะเพิ่มเติมนะ
เรียกมาอา
อืม
ครับว่าสิ่งที่สิ่งที่รัฐมนตรีทำเนี่ย
อืม
มันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรมันผมผมคิดว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงความหย่อนยาน
อืม
ในการบริหารราชการแผ่นดิน
อืม
นะครับในฐานะที่ผมเนี่ยเคยเคยอยู่กระทรวงศึกษาก่อน
อืม
อืม
ปกติเนี่ยกระทรวงศึกษาเนี่ยจะเป็นกระทรวงหนึ่งที่ในการเบิกจ่ายงบประมาณเนี่ย
อืม
จะช้า
ช้ามากอืม
อืม
อันดับท้ายๆตลอดเพราะอะไรเพราะแต่ละโรงเรียนเนี่ยเขาสมมติเขารับงบประมาณไปแต่ละโรงเรียนเขาจะได้รับการจัดเขาก็จะต้องจัดซื้อจัดจ้างเอง
อืมอืม อืม
หรือเขตพื้นที่ที่มีอยู่สองร้อยกว่าเขต
อืมอืม
อือฮึ
แล้วกว่าจะได้เงินมาบางทีเงินบางก้อนเนี่ยได้มาไตรมาสสาม
อืม อืม
ใช่ไหมได้มาไตรมาสสามคือมันท้ายปีแล้ว
อืม อืม
อืม
เวลาเวลาเราจะกำกับติดตามเพราะกรมบัญชีกลางจะเร่งตลอด
อืม
บอกเฮ้ยคุณต้องไปดูนะ
อืม
ว่าเบิกจ่ายไปกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เดือนยกตัวอย่างนะครับถ้าอยู่กระทรวงศึกษาเก่านะตั้งแต่เดือนพฤษภาเนี่ยเป็นต้นมาเนี่ยพวกผมเนี่ยจะประชุมอาทิตย์เว้นอาทิตย์รายงานการเบิกจ่าย
อืม
อื
อืม
เวลาเราไปถามข้าราชการเนี่ยนะ
ม
เพื่อเร่งรัด
ครับ
ค่ะ
เพื่อ
อืม
อืม
เร่งรัด
ติดตาม
อืม
เวลาเราไปถามข้าราชการเนี่ยนะครับเบิกจ่ายเป็นยังไง
อืม
อืม
ไม่มีปัญหา
อืมอืม
อืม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 
อา ทุกคนก็จะตอบแบบนี้
ไม่เคยมีปัญหาเพราะอะไรคุณกล้าบอกว่าคุณมีปัญหาไหมล่ะ
อืมอืม เออใช่
ไม่กล้า เพราะการเบิกจ่ายมันลิงก์กับผลงาน
ใช่
เออ
อืม
อา
ไม่กล้าบอกว่ามีปัญหาเขาก็บอกว่าไม่มีปัญหา
อืม
อืม
พอบอกไม่มีปัญหาปุ๊บเราก็ดูอ้าวคุณไม่มีปัญหาแต่ทำไมการเบิกจ่ายคุณเปอร์เซ็นต์มันไม่กระเตื้อง
อืม
อืม
แล้วมันต้องรายงานตลอด
ค่ะ
เราก็จะทีนี้เราก็จะขอ detail แล้ว
อืม
อันนี้คนทำงานเป็นไง
อ่าอ่าก็จะต้องไปตามไป
เออก็จะขอ detail เพราะ
อืม
บี้
เพราะเราขอ detail เราก็จะเห็นว่าเอ้ยเป็นเพราะอะไรเราก็จะรู้ปัญหา
อืม อืม
สิ่งที่สสธนา
อืม
เอามาถามเนี่ย
อืม
คือบางคนก็จะถามว่าทำไมจังหวัดศรีเกษเบิกได้
อืม
อืม
ทำไมจังหวัดสุรินทร์เบิกได้
อืม
อืม
ไปดูโพสต์สสธนาเลยครับ
อือฮึ
อืม
สสธนาสสธนาเนี่ยตั้งแต่อาทิตย์แรก
อืม
ที่มีปัญหาสสธนาเชิญผู้ว่ามา
อืมไปนั่งคุยกับนายอำเภอนั่งคุยกับผู้
มานั่งคุยกับผู้ว่านั่ง
อ๋อ
ว่าเออ
คุยกับนายอำเภอ
ไปกับพี่นกไงเออ
เออเพราะเพราะเขาคุยกันว่าคือเขาไปเยี่ยมที่ศูนย์
เออ
ค่ะ
แล้วเขารู้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไร
อืม
เรา
อืม
มันเบิกเงินไม่ได้ไม่กล้าเบิกเขา
ก็เลยอ๋อ
อืม
ก็มาคุยแล้วเขาก็บอกผู้ว่าว่าทำได้นะทำได้นะ
อืม
แนะนำให้ผู้ว่า
อืม
แนะนำให้ผู้ว่าทำ จดอันนี้เขาไปพูดก่อนที่กรมบัญชีกลางจะแก้ระเบียบอีกนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่กรมบัญชีกลางจะแก้ประกาศนะครับฉะนั้นไม่ต้องไปถามว่าทำไมไม่ต้องมาตั้งข้อสังเกตว่าทำไมแต่ประเด็นของอุบลเนี่ยมันต่างกันมันต่างกันตรงที่ว่าเราได้ยินสสเขามาพูดบอกว่าไปบอกแล้วบอกผู้ว่าแล้ว
แต่ผู้ว่ากลัว
เขาก็บอกว่าเขากลัวติดนู่นติดนี่ติดนั่นก็เลยเอาปัญหามาสะท้อนทีเนี้ย
ค่ะ
เวลาผู้ว่ารายงานรัฐมนตรีสบายใจที่จะฟังพอรัฐมนตรีฟังรัฐมนตรีฟังเนี่ยรัฐมนตรีมีสิทธิ์อยู่สองอย่างที่ทำได้หนึ่งคือเชื่อเลย
ส
องคือ
ไปตรวจสอบ
เอ๊ะตั้งคำถามถูกไหมสสมาพูดทั้งคนเราออกจากบ้านนะครับ
สสคือผู้แทนประชาชนนะ
เราออกจากบ้านนะจิ้งจกร้องเสียงดัง เรายังแบบเฮ้ยวันนี้ออกถูกเลิกเปล่า
โอเค
อันนี้สสทั้งคนเขาทักแต่คุณบอกว่าเขากล่าวเลื่อนลอย
ค่ะ
คือไม่ได้บอกว่าสิ่งสิ่งที่สสเขาพูดสิ่งที่สสธนาพูดเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่ารัฐบาลเนี่ยหละหลวมในการที่ในการที่ไม่จัดงบนะเขาไม่ได้บอกว่า
เขาแค่บอกปัญหา
แต่เขาบอกปัญหา
ว่ามันติดขัดในพื้นที่
วันนี้คุณทำให้เห็นว่าคุณหย่อนยานในการกำกับดูแลและติดตาม
ใช่
เพราะทั้งทั้งที่เขาทักไปแล้ว
แล้วเขาไม่ได้ทักแบบตีขลุ่มนะเขาทักอุบล
ใช่แล้ววันนั้นสสธนาก็พูดนะศรีสะเกษ
ศรีสะเกษไม่เป็นไรสุรินทร์ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
บุรีรัมย์ไม่เป็นไร
เออที่เขารู้มาเนี่ยสามจังหวัดเนี่ยเบิกได้แต่อุบลมีปัญหา
จริงๆอ่ะถ้ารัฐมนตรีรู้เรื่องอ่ะฟังจากคำตอบในโฟนอินก็ต้องรู้แล้วนะว่าปัญหาคืออะไรเพราะผู้ว่าเองอ่ะดันเข้าใจว่าเบิกได้เฉพาะในพื้นที่ที่ได้รับการประกาศเป็นภัยพิบัติฉุกเฉินแต่ศูนย์อพยพมันอยู่นอกพื้นที่นั้นไง
เราก็ต้องทำความเข้าใจกับคนฟังก่อนเนาะเดี๋ยวเขาจะไม่เข้าใจอุบลเนี่ยสมมติยิงกันที่น้ำยืน
น้ำยืนก็เป็น
เออพื้นที่ประกาศภัยพิบัติคือน้ำยืน
ค่ะ
แต่คนอพยพ
มันก็ต้องอพยพออกนอกน้ำยืนไง
ไม่ได้
มาอยู่เดชอุดม
เขาก็ต้องไปอยู่อำเภออื่นแล้วอำเภออื่นที่ไม่ได้ประกาศอ่ะ
ค่ะ
เออเขาไม่กล้าใช้
อืม
เวลาออกหนังสือราชการไปนะครับแต่ก่อนกระทรวงศึกษาออกหนังสือราชการไปแผ่นเดียวเอาแค่เรื่องหยุดเรียนให้เด็กอ่านหนังสือ
ค่ะ
พี่โบเชื่อไหมว่าจะต้องมีคู่มือ
อ่า
ไปประกาศตามจะต้องมีคู่มือตามว่าแนวทางในการหยุดเรียนให้เด็กอ่านหนังสือคุณจะทำยังไงได้บ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งกลับไปอยู่บ้านถ้าเด็กกลับไปอยู่บ้านคุณจะทำยังไงสองถ้าคุณจะจัดที่โรงเรียน
ต้องมีรายละเอียดให้
มันจะต้องมีแบบนี้ให้ไม่อย่างนั้น
นี่นี่คนทำงานเป็นไง
ไม่อย่างนั้นตีความไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวก็จะวุ่นวายอีก
ใช่
สรุปว่าด้วยความที่ผู้ว่าเข้าใจแบบนั้นซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดด้วยความที่รัฐมนตรีฟังแล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นความเข้าใจที่ผิดเราก็หันมาบอกฝ่ายค้านว่าคุณกล่าวหาเลื่อนลอยปัญหามันก็เลย continue มาอีกหนึ่งสัปดาห์เต็มๆ เสร็จแล้วกมธปกครองทำอะไรนะคะ
ผมก็เชิญมาจริงๆเชิญท่านรัฐมนตรีมานะครับแล้วก็เชิญท่านท่านปลัดอธิบดีแล้วก็ทางผู้ว่าสามจังหวัดที่ได้รับผลกระทบที่เยอะๆเนี่ยนะครับก็มาก็มาซักไซไล่เรียงว่าแบบเฮ้ยมันเกิดปัญหาอะไรไหมนะครับรัฐมนตรีเนี่ย มาตอบกระทู้ว่ามีเงินงบประมาณอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกจังหวัดเนี่ยก็ยืนยันว่าโอเคเงินมีไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ผมก็ให้ให้รายงานทีละจังหวัดจังหวัดอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาพอมาถึงจังหวัดอุบลเนี่ยก็ตกใจ บอกเฮ้ยเบิกจ่ายไปทั้งหมดเนี่ยห้าหมื่นกับอีก ห้าพัน บาทผมเนี่ยถามย้ำนะครับเฮ้ยท่านท่านรองผู้ว่าท่านอีกทีได้ไหมเพราะว่า ท่านดูตัวเลขผิดเปล่าเขาตอบด้วยความภาคภูมิใจนะครับว่าเบิกมาเนี่ยห้าหมื่นห้าพันบาทผมก็ถามเอาแล้วที่ผ่านมาเนี่ยทำยังไง ประเด็นนี้น่าสนใจพี่โบ ทั้งสามจังหวัดเนี่ยเขาเบิกไปเนี่ยอย่างสุรินทร์เนี่ยห้าสิบ ศรีสะเกษเนี่ยเบิกประมาณสี่สิบเจ็ดตีกลมๆประมาณห้าสิบล้านครับผมก็ถามเฮ้ยแล้วที่ผ่านมาเนี่ยดูแลชาวบ้านเนี่ยทำยังไงกัน ให้ท้องถิ่นดูแล ท้องถิ่นดูแลหมายความว่าเอาไอ้ตำบลไหนที่เกิดปัญหาขึ้นใช้งบประมาณของท้องถิ่นนะครับ
ซึ่งเป็นงบที่ปกติต้องใช้กับอย่างอื่นเหรอ
เขาก็ต้องมีงบสำหรับไปการพัฒนาแก้ปัญหาในตำบลในพื้นที่ของเขาแต่ละระเบียบบอกว่าเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติขึ้นให้ใช้งบของท้องถิ่นก่อน ทีนี้คำถามก็คือ เมื่อมีงบจากส่วนกลางไปแล้วเนี่ย
พิเศษสำหรับกรณีนี้
สำหรับอันนี้แล้วคุณยังให้ท้องถิ่นแบกอีกเหรอ
ใช่ท้องถิ่นจะได้มีเงินไว้ทำอย่างอื่น
ทางอุบลเนี่ยบอกว่าก็ท้องถิ่นยังใช้ได้อยู่เขาไม่ได้มีปัญหา
อ่าแล้วแล้ววันหลังเกิดท้องถิ่นงบหมดแล้วก็เอาตรงนี้มาใช้ไม่ได้นะมันคนละเรื่อง
ปกติโดยโดยกฎหมายเนี่ยท้องถิ่นเนี่ยเขาจะมีเงินสำรอง
โอเค
ให้ไปใช้เงินสำรอง
ให้ไปใช้เงินสำรอง
อยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณเพื่อกรณีภัยพิบัติใช่ไหมแต่แต่อย่าลืมนะครับ ว่าจังหวัดที่กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ เป็นจังหวัดที่จะต้องเตรียมรับมือกับน้ำท่วมหมดทุกจังหวัด
เดี๋ยวก็จะน้ำท่วมอีก
โดยเฉพาะอุบลนะ
พอมาเอามาใช้ตรงนี้หมดเดี๋ยวน้ำท่วมก็
ก็จะก็จะไม่มี
แล้วแล้วทีเนี้ย ประเด็นมันก็คือคนเขาก็จะถาม คนเขาก็จะถามคือในในความเป็นจริงมันต้องมันต้องบอกว่าคือคนจะบอกว่าเอ้าของบริจาคก็เยอะเงินบริจาคก็เยอะ แล้วต้องใช้ระเบียบนู่นคือคือคือบอกเลยนะครับว่าใช้เงินหลวงเนี่ย
ยาก
ยากมาก แล้วคนที่เขาอยู่คนที่เขาอยู่ในศูนย์อพยพอ่ะ ของที่เขาต้องกินน่ะ เขาใช้เงินสดทุกวันนะครับ เขาใช้เงินสดทุกวันคุณให้เขาคุณเอาเงินบริจาคมา คนบริจาคเนี่ยแรกๆเนี่ยพี่โบไม่ต้องห่วง
มันก็มีมาแหละ
อาทิตย์แรกนี่มากันเต็มที่
ผ่านไปสัก
อาทิตย์แรกมากันเพียบมาม่านี่กินกันจนเบื่อ
อาหารสดนี่ทำกินไม่ทัน
ทุกวันมันก็
เอาคุณผ่านไปสักสอง
เงินทุกคนมีจำกัดอ่ะ
สองอาทิตย์สามอาทิตย์คุณจะรู้แล้วว่ามันเป็นยังไงทุกวันเนี้ยอย่างของเราทำที่ที่ศรีสะเกษเนี่ยนะครับ ก็จะมีอย่างบางเจ้าเนี่ยเขาทำห้องแช่แข็ง โอ้โหวันแรกๆนี่มาถึงเขาบอกว่าเขาช่วยเต็มที่เลยเขาสงสารอยากช่วย ช่วยของแช่แข็งมาหกตัน
อืม
เราแจกกระจายทุกศูนย์หมด วันต่อมาเขาบอกเดี๋ยวจะช่วยไปอีกวันละสองตัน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 
อืมอืมอืม
ช่วยมาสองตันนี่คือ สองพัน กิโล
เออเออ
ทุกวันเขาเอา
อืมมันเยอะ
เออเออ
สินค้า
มาก
เออ
ที่เขาต้องขายนะ
อืม
เออเออเอามาให้
โอเค มันมัน
จนจนเขาบอกว่า
อืม
อืม
เขาไม่ไหวแล้ว
มันไม่ไหวแล้ว
อืมมันตึงแล้วมันตึง
โอเคค่ะอ่ะแล้ว
หลายวันจัด
นี่แหละ
เสร็จแล้วได้ข้อมูล
อืม
คือคือเราก็บอกว่าเฮ้ยแล้วทำไมเนี่ย
อย่างนี้
ต้องไปให้ประชาชนต้องไปให้มูลนิธิต้องไปให้ใครมามาแบกมาแบกทั้งๆที่มันเป็นหน้าที่ของรัฐ
อืม อืม คือสิ่งที่ที่ที่
อืม
อืม
ฟังวันก่อนผมก็เข้าไปที่ห้องกรรมาธิการอ่ะนะ
ค่ะ
ก็นอกจากใช้เงินบริจาคใช้เงินของท้องถิ่นก็ไปอ้างถึงเอ่อครัวพระราชทาน
ครัวพระราชทานอืม
ทีนี้เนี่ยจริงอยู่ว่าครัวพระราชทานเนี่ยท่านก็มาช่วยเนาะ ก็เป็นการช่วยเพื่อเหมือนเสริมอ่ะแต่
อ่า
กลายเป็นว่าเอามาเป็นหลัก
อันนี้เอามาเป็นหลัก
เป็นหลัก
เออซึ่งจริงๆอ่ะ
อืม
ไอจังหวัดหรือรัฐบาลเองอ่ะเขาก็มีเงินของเขาอยู่แล้วก็แทนที่จะเอาเงินที่
ค่ะค่ะ
ใช่
ได้รับจากสารมาเนี่ยเอามาใช้แต่ บอกว่าเฮ้ยใช้เงินท้องถิ่นให้มันหมดหมดไปก่อนที่เขาฟังนะที่
ใช่
คือมักง่ายอ่ะถูกไหมมัก
ผมฟังเขาชี้แจงนะ
คือมาง่ายครับ
ง่าย
เออ
แล้วแล้วใช้เงินท้องถิ่นนะครับพี่โบถึงขั้นบอกว่าเฮ้ยเงินท้องถิ่นเนี่ยมีเงินสะสมให้ไปจ่ายขาดเงินสะสมมาเพื่อใช้การนี้
อืม อืม อืม
อืม
ผมยังบอกเฮ้ย
อืม
แล้วคุณไปแบกท้องถิ่นให้เขาแบกทั้งๆที่คุณมีเงินอยู่ตรงเนี้ยคุณจะกอดเงินไม่ทำอะไรใช่
อืม อืม
อืม
ไหมฮะมันก็
อืม
ก็คือ
มีปัญหาในเรื่องของการการใช้เงิน
เอาง่ายเข้าว่าอ่ะ
คือที่ไปลงลงพื้นที่เนี่ยนะไปลงที่จังหวัด ผมไปผมไปศรีเกษใช่ไหมผมก็ถามศูนย์เนี่ยว่าเออใช้เงินจากส่วนไหน
ค่ะ
อืม
เขาก็บอกใช้จากท้องถิ่น
อืม
อืม
ผมก็เฮ้ยท้องถิ่นยังไงวันนั้นผมยังถามเฮียโต้งเอ๊ะวิธีการจัดการเขายังไง ให้หมายความว่าให้ท้องถิ่นเนี่ยสำรองชั่วคราวไปก่อนใช่ไหมขอยืมท้องถิ่นไปก่อน
สำรอง ขอยืมไปก่อนอืม แล้วมาคืน
แล้วถึงเวลาเนี่ยเออค่อยไปเบิกทางนู้นเบิกเงินได้เข้าใจว่ามันมีขั้นตอนการเบิกจ่าย ก็เอาเบิกมาคืนท้องถิ่นเขาเท่ากับว่าท้องถิ่นเขาก็ไม่เข้าเนื้อใช่ไหมครับก็ใช้เงินไอ้ร้อยล้านนั่นแหละเอามาบริหารจัดการปรากฏว่าไม่ใช่ระเบียบบอกว่าให้ต้องใช้ของท้องถิ่นจนหมดเสียก่อนอย่างเงี้ย เออท้องถิ่นไหนที่คุยกับทางทางหน่วยงานเขารู้เรื่องหมายถึงคุยกับทางนายอำเภอรู้เรื่องนายอำเภอเขาก็บอกเออคุณทำหนังสือมาสิว่าคุณไม่มีกำลังคุณใช้ไปแค่สองหมื่นก็พอแล้วคุณก็ทำหนังสือมาหาผมว่าคุณไม่มีกำลังแล้ว
อืม อืม
เดี๋ยวก็จะสามารถที่จะใช้เงินร้อยล้านนี้ได้
อืม
อืม
แต่ที่อุบลเขาไม่ทำไง
อืมเขาก็ท้องถิ่นทำไปเรื่อย
ซึ่งอันเนี้ยผมผมไม่รู้นะผมผมผมก็ไม่ได้ว่าที่อุบลผู้ว่าอุบลนะ ผมผมว่ามันต้องไปคุยกันในระดับนโยบายอะว่าทำไมรัฐมนตรีที่
ๆใช่ ใช่
อืม
กำกับดูแลเนี่ยเขาปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น
ใช่ ใช่อืม
อืม
คุณไม่
ท่านท่านบอกไง
คุณคุณไม่ว่าผู้ว่าอุบลเนี่ยเขาบอกว่าผู้ว่าอุบลเป็นพวกเดียวกับคุณเปล่า
เฮ้ย
คุณตั้งมาปะเนี่ย
ผู้ว่าใครตั้งอ่ะครม
ครมตั้ง
เออ
แล้วแล้วรัฐมนตรีตอนตอนมทหนู
อืม เออ
ปลัดเสนอ
อ่ะเป็นมทหนึ่งอ่ะ
เออ
มทหนึ่งอ่ะ
อ่า
เออรัฐมนตรีอิ่มนี่
มทสี่ใครอ่ะ
เออ
เออก็
ก็รัฐมนตรีช่วยเนี่ยเขาเป็นรัฐมนตรีอยู่ตอนนั้น
เออ เออเขาก็เป็นรัฐมนตรี
อืมแล้วเขาก็อยู่ในค
เออ
ก็อยู่ในสมัยของเขาอะ
รม.
คือคือผมอะเวลาผมดู
เนี่ยมันแก้เกี้ยว
ดู ดูเขาแก้เกี้ยวแบบเนี้ยนะคือมุกเดิมๆเลย
อืม อืม
เออ
เหมือนกรณี uncle เลยอะ
อ่
อืม
เหมือนกรณี uncle
าๆๆทำเองแต่โทษว่าคนอื่นทำ
เออทำเองแต่โทษว่าคนอื่นทำ
อืม อืม
ใช้ conspiracy
คือ
อืม
theory ทฤษฎีสม
คือ
อืม
คบคิด
อืม
ใช่
เนี่ยคุณน่ะตั้งผู้ว่าเสร็จแล้ว
อา
อืม
คุณก็ส่ง
เออ
โซเออแล้วก็ไปสั่งผู้ว่าว่าไม่ให้ผู้ว่าทำ
อืม อืม
เออ
เฮ้ย
ส่งผู้ว่ามาสร้างซีน
เฮ้ยคุณ
คุณไป
นี้
คุณ
คิดอย่างนี้ได้ไง
ใช่ซึ่งซึ่ง
คุณมันต้อง
วะ
แบบโอ้โฮ
ผมผมถามว่าคุณมันต้อง
เออ
คุณส่ง
อัจฉริยะขนาดไหน
เออ
คุณคุณคุณวางแผนล่วงหน้าตั้งผู้ว่าคนนี้
คุณคิดทฤษฎีนี้ได้ปะเนี่ย
อืม
เพื่อให้ผู้ว่าคนนี้มา
เออ
discredit รัฐบาลเพื่อไทยอีกทีหนึ่ง
แล้ว แล้วคุณวางแผนว่าผู้รัฐมนตรีช่วยเขาจะต้องโทรหาผู้ว่า
ใช่ เออ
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 เวลานี้
เออ
อืม
และต้องเฉพาะเจาะจง
อ่าแล้วก็จะต้องได้คำตอบแบบนี้
ว่าเป็นคนนี้แล้วผู้ว่าจะต้องตอบอย่างนี้แน่ๆอย่างนี้เหรอ
เมื่อวานนี้ผม
คุณบ้าเปล่า
ผมนึกว่าพูด พูดนี่เป็น fake news นะ ผมไปตามดูคอมเมนต์เอา
<laughs>
เฮ้ย รัฐมนตรีมาตอบอย่างนี้จริงๆ ผมยังแบบโอ้โหคอมเมนต์แบบ
อ้าวเขาตอบคุณ
โอ้โหเฮ้ย
เขาตอบคุณอ่ะคุณ
เออ
อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
กรวี
เขาบอกพวกคุณเสีย
เนี่ย
อ่ะเดี๋ยวข้าม
หน้า
เออ
ช็อตมาหลังจากตรวจสอบในกมธ.
อ่าแล้วพอพอมา
แล้ว
อ้าวดูใน
ตรวจสอบ
มันไปเป็นข่าวได้ยัง
กมธ.ให้
ตรวจ
ไง
เรียบร้อยก่อน
สอบเสร็จ
อืม
ในในชั้นกรรมาธิการนะครับ พอปรากฏข่าวว่า
เออ
ห้าหมื่นห้าพัน เนี่ย ผมก็ลงมาแถลงข่าวเนาะ ก็บอกว่า
ค่ะ
เฮ้ย ในประเด็นตรงนี้เนี่ย ท่านรัฐมนตรีเนี่ยทราบเรื่องหรือเปล่า ว่ามันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมา
อ่าข่าวก็เกิดจากตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับ ก็เลยมา มา มา มาแถลงข่าว พอมาแถลงข่าวเนี่ย มันก็เป็นประเด็นนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยตกใจหมด
อืมอืม
วันที่ผมประชุมเนี่ยนะครับพี่บัว ผมยัง ยังไม่คิดว่ามันจะเห็นตัวเลขนี้นะ เพราะอะไร เพราะรัฐมนตรีเนี่ยเขามาตอบกระทู้ตั้งแต่วันพฤหัสที่แล้ว
อืม
สมมติอย่างเป็นเฮียโต้งบอกเนี่ย สมมติเป็นเราเราก็ต้องไป
มันก็ต้องไปแก้ไขแล้วไหมสมมติว่ามีอ่ะ
เฮ้ย แล้วเขาก็จะบอกนะว่าเขาหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปพื้น
เออ
คือเขาก็บอกเขาไปพื้นที่
ที่มา ก็ไปพื้นที่ไป
ตรวจสอบ
แล้วไปไป
ทำอะไรอ่ะ
ด้วย
ทำอะไรเออ
ถูกไหมฮะ ถ้าไปเนี่ย ถ้าเป็น เป็นพวกเราไปมันก็ต้องถามให้ท่านผู้ว่าติดขัดเรื่องไหน
อืม
ท่านเบิกไปแล้วเท่าไหร่
อืม
ถูกไหม
เออเ
อืม
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นคำถามเบสิกเลย
ฮ้ยถ้าที่คุณบอกว่าเบิกได้อ่ะไหนเบิกไปแล้วเท่าไหร่ไหนเอามาให้ดูหน่อยดิ
เออ เออเบิกอะไรมาดิ
เออเออ
ขอ
เออ
อ่า
ดูหน่อย
เบิกอะไรไปบ้าง
มันก็ต้องมาไล่บี้
คือ
ไม่มีไม่มี
กัน
คือถ้าขอดูสักนิดนึง
ปรากฏว่า มัน
มัน
อืม
คงไม่ไม่ไม่เกิด
จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย
วันพุธเขาก็ต้องมีตัวเลขที่มา
ใช่
อืม
ที่มารายงาน
นี่มันสัปดาห์หนึ่งแล้วอะเออ
มันอาทิตย์หนึ่งอะครับพี่หมู
อืม
แล้ว
ค่ะ
แล้วและอย่างที่บอกนะครับ
มาถึงวันพุธนี่ผมก็แบบโอ้โห
อืม
คนอพยพเขากินข้าวทุกวัน
ตกใจเลย
อืม
โอเคพอเป็นข่าวปุ๊บท่านก็ได้มาชี้แจงใน Facebook บอกว่าเนี่ยจังหวัดอื่นเขาเบิกกันได้
อ่า
อืมอืม
นะมีแต่จังหวัดเนี้ยมีปัญหาเดี๋ยวจะไปจัดการ
อืม อืม
อืม
เสร็จแล้วคุณก็เลยทั้งสองพี่น้องเนี่ยนะเข้าไปในเข้าไปตอบ
อืม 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 <chuckles>
ก็ไปถามเขาแหละ
คอมเมนต์
เออ
อืม
อ่า
ว่าแบบ โอ้โห ผมก็แปลกใจนะว่า เออ ทำไมก็รอดูว่า เดี๋ยวทางท่านรัฐมนตรีจะ จะจัดการอย่างไรนะครับ
ค่ะ
อ่า ทางนี้เขาก็ไปใส่มาหน่อย
<chuckles>
<laughs> ว่า
ค่ะ
เออบอกว่าอย่าให้ชาวบ้านเขาถามเออว่า
ไปเติมมันหน่อยเออว่า
อ่าเอาเลย
ทำไมต้องมีท่านไม่ต้องมีก็ได้
เอา
อืม
ไหน
เออ
ก็
เขียนไปว่าอะไรนะคะ
เขียนไว้บอกว่า เออ ก็นี่ไงท่านก็สารภาพเอง
อืม
ว่ามันมีปัญหาจริงๆ แล้วทำไมตอนที่ธนาเขาพูดให้ท่านฟังเนี่ย
อืม
อืม
ทำไมท่านไม่เชื่อสส
เออ
อืม
ทำไมท่านไปเชื่อข้าราชการ
อ่า
ท่านไม่เชื่อผมไม่เป็นไรนะ ท่านเพียงแต่ไปทำหน้าที่สสลงไปดูพื้นที่สิ
อืม
ไปตรวจสอบดูสิว่าเฮ้ยสสมันพูดเนี่ยจริงไหม
อืม
มันเกิดแบบนั้นจริงไหมถ้าไม่จริงเนี่ยค่อยออกมาว่าสสทีหลังว่านั่นน่ะคุณทำประเด็นเป็นให้มันเป็นประเด็นการเมือง
อืม
ใช่ไหมแต่เนี่ยคุณไม่ลงไปพื้นที่คุณบอกคุณลงไป
อืม
แต่คุณไม่เห็นปัญหาผมลงไป สองสาม วันนี่ทำไมผมเห็นน่ะ
คือคือถ้าคุณไปแบบรัฐมนตรี
อ่า
อืมมันก็คงไม่เห็นอะไรนะ
กับถ้าคุณไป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 แบบที่ที่พวกคุณไปมันไม่เหมือนกัน
ผมถึงได้บอกเขาไงในในคอมเมนต์น่ะก็คอมเมนต์บอกเขาบอกว่าเอ้ยเป็นรัฐมนตรีเนี่ยต้องลงไปพื้นที่นะไม่ใช่คุณฟังข้าราชการใช่ครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน
งั้นเดี๋ยวจะเหมือน
ดีทุกอย่าง
แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอก
เออดีไปหมด
เออ แต่เขาแต่เขาแต่เขาบอกว่า
อันนี้ใครพูด
อันนี้อันนี้ผมไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เออเขาเขาบอกว่าเข้าใจว่าคุณเสียหน้า
ก็แบบ เออ
ผมเสียหน้าตรงไหนอ่ะ
ไอคนที่เสียหน้านี่ต้องใครเสียอย่างเงี้ยลองคิดดูนะใครต้อง
เออ เออคือผมก็ไม่เข้าใจว่า
เสีย
คือบอกเขาเอามาบอกเหตุการณ์มาบอกอ่ะแล้วคุณไม่เชื่อเขาอ่ะ
ทำไม เออ
แล้วใครเสียหน้าแบบเนี้ย
เออ
และเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงอ่ะความจริงปรากฏอ่ะ
แล้วเราเสียหน้าตรงไหน
แล้วผมเสียหน้าตรงไหน
คุณเสียหน้าตรงไหน
นั่นเลย
แล้วคุณยิ้มแห้ง
ผมไปคอมเมนต์เขาเนี่ยนะ
เออเขาบอกเขาจำได้ว่าเขาเห็นคุณยิ้มแห้งนะ
ผมยิ้มแห้งผมขอโทษนะผมยิ้มแห้งเนี่ยด้วยความสมเพชนะ
ยิ้มแห้งตอนที่เขาโฟนอิน
แบบไอ้เขาถามเนี่ยมึงต้องโทรไปโฟนอินไอ้เรื่องแบบเนี้ยเป็นผู้แทนไปตั้งสามสี่สมัยไปทำงี้ได้ไง
เออ คุณยิ้มแห้งเพราะพอผู้ว่าพูดมาเนี่ยมันทำให้คำพูดของธนาเนี่ยมันดูเลื่อนลอย
แล้ววันนี้เลื่อนลอยไหม
เออแล้วพอแล้วพอความจริงมันปรากฏออกมาใช่ไหมครับแล้วทุกคนเห็นเนี่ย
สรุปว่า ค่ะ
อืม
เออกลายเป็นว่าอ้าวแล้วแล้วสิ่งที่พูดกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงแล้ววันนี้ผมต้องถ้าท่านผู้ว่าฟังอยู่เนี่ยผมต้องต้องต้องขออภัยแทนท่านผู้ว่านะครับคือจริงๆเนี่ยท่านผู้ว่าเนี่ยใครจะบอกโอ้โหว่าผมตั้งประเด็นขึ้นมาแล้วท่านผู้ว่าโดนโดนย้ายนี่ไม่ใช่แล้วครับท่านต้องไปโทษรัฐมนตรีท่านเลยนะเพราะถ้าหากว่าเรื่องนี้มันจะไม่บานปลายมาถึงขั้นนี้นะครับถ้ามันมีการติดตามแล้วก็ตรวจสอบ
ใช่
ใช่ไหมครับมี
ถ้าเขากำกับดูแล
กำกับให้ดีว่าแบบเฮ้ยมันจริงอย่างที่สสว่าไหมแล้วมีเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์เนี่ยผมคิดว่าการเบิกจ่ายอะไรต่างๆมันจะไม่ออกมาในสภาพนี้แน่นอน
ถูกต้องคราวนี้พอทุกอย่างมันจบแบบนี้แล้วเนี่ยก็เลยมีการตั้งประเด็นว่าผู้ว่าคนนี้ใครตั้งมาล่ะอ่าทั้งที่เมื่อกี้เราก็พูดไปแล้วนะก็คือปลัดเสนอคอรอมอแต่งตั้งแต่นั้นก็ไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือเรื่องของการบริหารจัดการ
คือ คือจริงๆเนี่ยถ้าจะไปพูดเอามาเป็นประเด็นการเมืองทั้งหมดเลยนะครับคือผมว่าจริงๆผู้ว่าสมมุตินะถ้าบอกว่าผู้ว่าคนนี้มาจากอำนาจเจริญผู้ว่าศรีเกตมาจากบุรีรัมย์อ่าถูกไหมล่ะผู้ว่าจังหวัดไหนอ่ามาจากจังหวัดอะไรอีกอ่ะมันก็ต้องมีอ่ะผู้ว่าสักคนมาจากอ่างทองอ่ะ
ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าตั้งประเด็นแบบนี้
ถูกไหมคือคุณคือคุณตั้งประเด็นอะไรของคุณ
บอกจะบอกผู้ว่าอ่างทองอ่ะเหรอทิบดีกรมที่ดินน่ะ
เออ
เอออดีตผู้ว่าอ่างทอง
เออ
เออตอนนี้เป็นอธิบดีกรมที่ดินแล้ว
อ๋อก็แสดงว่าเป็นคนของคุณอีกดิ
ก็นั่นแหละ
คนไหนนะ
อ่ะถูกป่ะ
เออ
เออถูก
ตรรกะอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มันมันมันเห็นอย่างนี้ครับพี่โบมันเห็นถึง mindset ของผู้บริหารเนาะ ทั้งตั้งแต่วันที่เขามาตอบคำถาม
อืมอืม
ตั้งแต่เรื่องการโฟนอิน ตั้งแต่เรื่อง reaction เวลาที่เขาเขามีเขามีความทัศนคติที่มองว่าพวกผมอะอยู่ฝั่งตรงข้ามทางการเมือง และพวกผมทำอะไรเนี่ยมันเป็นเหตุทางการเมืองที่จะไปโจมตีทั้งหมดซึ่งจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่เลย นะครับแล้ววันนี้ครับวันนี้เดี๋ยวจะมาต่อเรื่องกระทู้เนาะกระทู้ต่อเนื่องมาจนเหตุเมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้ท่านรัฐมนตรีว่าการเนี่ยมีคำสั่งย้าย
ค่ะ อืม
อืม
ตอนสายเนี่ยผมฟังทางพรรคประชาชนคุณพริษฐ์เนาะเขาถามกระทู้สดเรื่องนี้ถามอีกรอบหนึ่ง
อืม อาๆ
นะครับ ผมนั่งฟังอยู่เนี่ย
เรื่องปัญหาการเบิกจ่ายนะ
ว่าแบบเรื่องปัญหาการเรื่องปัญหาเรื่องของการเบิกจ่ายเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนอะไรแบบนี้นะครับก็มีอยู่เรื่องตอนหนึ่งเขาก็ถามว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยถ้าเมื่อวานเนี่ยทางกรรมาธิการการปกครองเนี่ยไม่เอาเรื่องนี้ออกมาเนี่ยแล้วคือเรื่องมันไม่แดงมาก่อนเนี่ยท่าน
ค่ะ
อืม
รัฐมนตรีเนี่ยบริหารอย่างเงี้ยจะไปรู้รายละเอียดตรงนี้ได้ยังไง
อืม
ท่านรัฐมนตรีบอกว่าไงไหมครับไม่ใช่อ่ะเรื่องทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกิดจากกรรมการกรรมาธิการการปกครองเอามานะเขารู้ตั้งนานแล้ว
อ้าว
อือฮึแต่ไม่แก้
รู้ตั้งแต่ วันที่เนี่ยแล้วผมยังอยากจะลุกขึ้นถามเลยบอกอ้าวรู้ตั้งนานแล้วแล้วปล่อยให้มันขนาดนี้ได้ยังไง
แล้วทำไมไม่แก้อ่ะ เอาแล้วถ้ารู้ตั้งนานไม่แก้ไขแล้ววันนี้มาย้ายผู้ว่าทำไมอ่ะ
เออ
อ้าวเขาเขาตอบไงคะ
ก็นั่นน่ะสิ
เขาตอบงี้เหรอคะรุ
เขาตอบงี้เลยไปฟังเทปเลยผมยังอยากจะลุกขึ้นสวนและที่เตรียมที่จะยื่นยติด่วนเนี่ยครับก็จะถามเรื่องนี้แหละเฮ้ยท่านรัฐมนตรีเมื่อเช้านี่มาตอบกระทู้เนี่ยบอกว่าไม่ใช่นะไม่ใช่เพราะว่ากรรมาธิการการปกครองเอาเรื่องออกมานำเสนอนะเขารู้เรื่องเนี้ยอยู่ก่อนแล้ว
อา อา แล้วทำไมเพิ่งย้ายเมื่อเช้าอะคะไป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 ตัดสินใจย้ายกลางรายการข่าวนะ
ก็นั่นน่ะสิครับ ก็ยังบอกเอาแล้ว
เมื่อเช้านะ คือรัฐมนตรีอิ่มเนี่ย
คือ
ก็โฟนอินให้สัมภาษณ์รายการข่าวรายการดังเลยนะตอนเช้าอ่ะ
อืม
เราก็อาจจะยังตอบได้ไม่ดีเท่าไหร่ ท่านภูมิธรรมต้องโทรไปขอ
อืม อีกรอบนึง
อีกรอบนึง เพื่อจะบอกว่าเดี๋ยวผมสั่งย้ายเลย
อืม
อืม
นี่คือรู้ตั้งนานแล้วแต่สั่งย้ายกลางรายการข่าวเมื่อเช้าอะนะ
อืม ซึ่งก็เลยแบบแปลกใจว่าเอาแล้วรู้ตั้งนานแล้วทำไมไม่
คือคือเห็นประเด็นการเมืองสำคัญกว่าประเด็นประชาชน
อ๋อท่านภูมิธรรมไปยุ่งเรื่องเขากระโดงอยู่
อ๋อเออเออ
อ๋อ